สวัสดีครับ มาพบกับครูวินอีกแล้วนะครับ แน่นอนว่าครูวินก็ต้องมาพร้อมกับภาษาอังกฤษใช่ไหม แต่ว่าในสิ่งที่ครูวินเชื่อ นอกจาก grammar เนี่ย คือ grammar ก็โอเคนะ แต่ว่าครูวินเชื่อว่าเชื่อในการเปลี่ยนทัศนคติมากกว่า อย่างเช่นหลาย ๆ คลิปที่ครูวินสอนเนี่ยจะพยายามเอาสิ่งที่นักเรียนคิดว่ามันยาก หรือว่าสิ่งที่คิดว่ามันมันเป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย เอามาเอามาแสดงวิทยายุทธให้ดูนะครับ แล้วเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการเวลาที่เรามองออกไปรอบๆตัวอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะเต็มไปด้วยความหมาย ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูเรื่องของความหมาย ความหมายมันปรากฏอยู่ในในทุกๆสิ่ง รวมถึงในกลอนด้วยในภาษาอังกฤษ poem ครูวินเคยทำไปหลายๆ poem แล้วนะครับ เช่นแบบเออลูลูเนาะยังจำลูลูได้เนาะเราเป็น detective กันในใน poem นั้น การหาของต่างๆ หรือว่าการหาความหมาย แน่นอนในวันนี้นะครับ ครูวินก็จะมาลอง crack poem อธิบาย poem ให้ฟัง แต่อันนี้ก็คือในเวอร์ชันของครูวินนะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของครูวินเอง ครูวินเคยเจอเหตุการณ์แบบที่นักเขียนท่านนี้เขาเคยเคยเขียนมาหรือเปล่า ก็จะมาสะท้อนให้ฟังนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกลอนมันไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินไป อ่ะ เรามาดูก่อนว่า poem ที่เรากำลังจะมาดูกันเนี้ยเรื่องอะไร แล้วก็ใครเป็นคนเขียนนะครับ poem ชื่อว่า I Wandered Lonely as a Cloud by William Wordsworth ถามว่าเราต้องรู้ประวัติไหมสำหรับครูวินนะมันเราตัดรายละเอียดที่มันที่มันยุ่งยากไปก่อน เพราะว่าตีตีความว่าเราทำอยู่ใน unseen exam เนาะถ้าเผื่อสมมติมันเป็น unseen exam เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่า poem ที่เรากำลังจะทำข้อสอบเนี่ยจากใครใช่ไหมเพราะมันจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆ ในการ crack poem เนี่ยสิ่งที่เรามีมากที่สุดก็คือประสบการณ์ของตัวเองจำไว้นะครูวินจะยกตัวอย่างแบบนี้ก่อนทำไมประสบการณ์ของตัวเองถึงมีผลกับการตีความ poem ถ้าเผื่อสมมติเรามีเด็กนักเรียนสองคนใช่ไหม A กับ B A กับ B เอ้ยเอ่อเอา A กับ B ก็ได้ A เนี่ยเลี้ยงหมา แล้วก็แบบชอบมากเลย มีฟาร์มหมา หมาคือแบบสุดที่รักใช่ไหม B เนี่ยเคยโดนหมากัดในอดีต ทั้งสองคนเนี่ยเดินไปที่ซอยซอยหนึ่งใช่ปะแล้วเจอหมามันวิ่งมา ใช่ไหมเจอหมา A เนี่ยแนวโน้มก็คือก็น่าจะเข้าไปลูบหัวถูกไหมแล้วน่าจะเข้าไปเล่นกับมัน ถึงแม้ว่าตอนสุดท้าย A อาจจะโดนกัดนะถูกไหมแต่ B เนี่ยวิ่งก่อนเลยทำไมอ่ะเจอหมาวิ่งมาเหมือนกันเนี่ยแต่สองคนตีความไม่เหมือนกัน เพราะว่า เราเนี่ยใช้ประสบการณ์ของตัวเองในการตีความ บางคนเนี่ยสีแดงมันคือความเร่าร้อนใช่ไหมมันคือความโกรธ แต่บางคนเนี่ยสีแดงคือความรัก เห็นไหม นี่ก็คือความหมาย ดังนั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ย poem เนี่ยจะถูกหรือจะผิด มันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะ connect กับ poem นั้นได้ไหมโอเคไหมแล้วในข้อสอบเนี่ยเขาไม่ได้ขอเรื่องของความถูกผิดไปมากกว่าการแสดงความเข้าใจ โอเคนะครับ ดังนั้นเราจะมาลองดูนะ ถ้าคำศัพท์คำไหนไม่ได้ก็จะลองเดาไปด้วยกัน อันนี้ก็คือเดาไปด้วยกันเลย ไม่ไม่แคร์อุ้ยครูวินไม่เห็นรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้เลย ไม่แคร์ครูวินไม่แคร์ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว อยากทำให้มันแบบจริงที่สุดอะครับว่าทำไมการ crack poem แน่นอนคำศัพท์มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วก็ความยากของ poem มันก็คือเรื่องของคำศัพท์ แต่มันไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกคำศัพท์ ไปดูกันครับ ในเขาแบ่งออกเป็นกี่ stanza นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันมี สี่ stanza ดังนั้นโดย format แล้วเนี่ย มันมี สี่ stanza นะครับอ่ะเราก็เก็บรายละเอียดไปก่อน สี่ stanza เนี่ย มันเป็น six line ทั้งหมดเลย อย่างน้อย basic คำศัพท์พวกเนี้ย พวก stanza พวก line เงี้ยเราควรจะรู้นะครับ แล้วถามว่ามันสื่ออะไรสำหรับครูวิน ก็คือมันสื่อถึงความแบบ consistent consistency ก็คือ เอ้ย มันดูภาวะจิตใจของเขาดูปกติเนาะ เห็นไหมทุกอย่างมันดูแบบนิ่ง ๆ ถ้าเผื่อสมมุติเราเป็นคนที่ทำขนมปังวันละสี่ชิ้น วันละสี่ชิ้น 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 เฮ้ย มันดูแบบ เราเป็นคนที่ทำอะไรสม่ำเสมอเนาะ สภาวะจิตใจของเราก็น่าจะเป็นคนที่ดูนิ่ง ๆ เนาะ แต่ถ้าเผื่อสมมติวันหนึ่งครูวินทำสิบห้าชิ้น อีกวันหนึ่งทำสองชิ้น อีกวันหนึ่งทำร้อยชิ้น โอ้โห มันดูแบบครูวินเป็นคนที่ทำอะไรตามอารมณ์พอสมควร ดูนะครับ I want I wander lonely as a cloud เราจะเห็น simile ตรงนี้ อ่ะ เราก็ขีดไว้ก่อน เก็บเทคนิคไว้ก่อน เทคนิคก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราควรจะรู้นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเหมือนล่องลอยไปในอากาศใช่ไหมในท้องฟ้าเหมือนกับก้อนเมฆ ซึ่งก้อนเมฆมันก็แบบลอยไปเรื่อยๆเนาะ แต่คำที่มันน่าสนใจก็คือคำว่า lonely เหมือนเป็นความความรู้สึกในใจของเขาอะว่าแบบมันช่างอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวอะไรเช่นนี้นะครับ ตรงนี้เป็น simile นะ เทคนิคที่ชื่อว่า simile เขาเปรียบเทียบตัวเองเหมือนกับก้อนเมฆนะครับ that floats on high over vale and hills อ่ะเราก็ crack คำก่อนคำว่า over เนี้ยมันก็อาจจะแปลว่า over ก็คือเหนือนะด้านบน vale ก็อาจจะเป็น valley ก็ได้อ่ะไม่สนใจก็จะแปลแบบเนี้ย the that floats ก็คือเหมือนกับเอ่อก้อนเมฆที่มันแบบลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดอ่ะถามว่าแล้วมัน lonely ยังไง you ลองคิดถึงนะ ก้อนเมฆมันอยู่ติดกับภูเขาป่ะ ความใกล้กับความไกล ถ้าเผื่อเราใกล้แสดงว่าเราสนิทใช่ป่ะ ก็ analogy เทียบสิ ก้อนเมฆมันอยู่ไกลอ่ะ ดังนั้นความไกลมันคือความไม่สนิท ถูกไหม ความใกล้คือความอบอุ่นใช่ไหม อย่างเช่นเวลาเราสองคนนั่งอยู่ใกล้กัน มันก็จะตีความได้ว่ามันเป็นความอบอุ่นเนาะ แต่ถ้านั่งอยู่ไกลกันน่ะ เอ้ย สองคนนี้โกรธกันแน่นอน เห็นไหมครับ มันมีความหมายซ่อนอยู่ในนั้นหมดเลย When all at once I saw a crowd เฮ้ย เห็นแล้ว เห็น crowd แต่อย่าลืมนะ ตอนนี้เขาเป็นก้อนเมฆนะ เหมือนกับเขาคิดว่าเขาเป็นก้อนเมฆ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเดินอยู่ เขาเจอ a crowd a host of golden daffodils จริงๆแล้วใช่ไหม ใช่คนไหม ตอนนี้ present ออกมาเหมือนกับเขาเจอคนหลายคนมาก แล้วเป็น host เวลาที่เขาพูด host มาเนี่ย ก็เหมือนกับเขาอยู่ในงานปาร์ตี้ ใช่ไหม เวลาเดินเข้าไปปุ๊บ อุ้ยมันมีแบบเจ้าภาพแบบรออยู่ แสดงว่าเหมือนกับเจ้าภาพเนี้ยเขากำลัง welcome เขาอยู่ อ่ะ มันเป็นอะไร golden daffodils แน่นอน daffodils ในเมืองไทยเราไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าไป search รูปดูมันก็จะเป็นแบบดอกไม้สีเหลืองๆทองๆเนาะส้มๆ แล้วเวลาที่เจอมันเนี่ย มันก็จะเจอกันเต็มทุ่งเลย มันเหมือนกับเขาไปเดินเจอ daffodils แล้วเขารู้สึกเปล่าเปลี่ยวอยู่แล้วอะแต่เขาก็ treat ว่าแบบเฮ้ย daffodil เนี่ยมันออกมาแบบ welcome เขาเลยนะ ดูต่อนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีการทำกึ่งกึ่ง personification metaphor ก็ได้อะ metaphor ทำให้ทุกอย่างมันเหมือนเป็นกับเป็นงานปาร์ตี้ใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็มันเป็นการทำให้ daffodil เนี่ย เป็นเหมือนกับคนเป็นเหมือน person ซึ่งในนี้เขาคือ crown ใช่ไหมครับ Beside the lake ก็คืออยู่ใกล้ๆกับแอ่งน้ำอะเนาะทะเลสาบ beneath the trees ก็คืออยู่ใต้ต้นไม้อะจำรายละเอียดนะ เขาอยู่ตรงทะเลสาบใช่ไหม แล้วเขาก็อยู่ตรงต้นไม้อะอยู่ใต้ต้นไม้ fluttering and dancing in the breeze fluttering ก็คือแบบอย่างเงี้ยแบบทำเสียง ดังนั้นตรงนี้เทคนิคเขาเรียกว่าเป็น onomatopoeia onomatopoeia ก็คือเป็น natural sound นะครับ เฮ้ย onomatopoeia มันส่งผลยังไงกับ poem ปกติเวลาที่เราอ่าน poem เราก็จะอ่านเงียบๆ ถูกไหมในหัว เราก็จะคิดว่าแบบเออมันมีภาพปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาในหัวเราใช่ไหมมันก็จะดีไหมอะถ้าเผื่อสมมติว่ามีเสียงขึ้นมาด้วย ถ้าเผื่อสมมติเบนดูภาพขาวดำใช่ไหมใช่ไหมในสมัยก่อนเขาไม่มีบทพูดถูกไหมเราก็จะดูแล้วก็จะแบบ อรรถรสมันก็จะอาจจะอยู่ที่ ห้า เต็ม สิบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันยุคใหม่มันมี sound effect เห็นปะมันมีเสียงเข้ามาปุ๊บเนี่ยโหยอรรถรสมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ปะนั่นแหละคือหน้าที่ของ sound effect ยกตัวอย่างเช่น alliteration ก็ดีนะครับ การซ้ำเสียงหน้า การทำ onomatopoeia ใช่ไหมการทำเสียงแบบธรรมชาติ มันทำให้การอ่าน poem มันมีเสียงเข้ามาด้วยนะครับ and dancing เนี่ยมันก็คือ เฮ้ย ดอกไม้ที่ไหนว่ามัน dancing ตรงนี้มันก็คือ personification นั่นแหละ เทคนิคของ personification ก็คือการทำให้สิ่งที่มันไม่มีชีวิตเนี่ย มันมี human traits หรือว่ามันมี human action เข้าไป continuous as the stars that shine ทีนี้เราก็ต้องคิดก่อนอะไรล่ะที่มันแบบ continuous ก็คือหมายมันมันยืดต่อขยายอะมันต่อเป็นเส้นอะ as the stars that shine and twinkle on the Milky Way เรารู้จัก Milky Way กันอยู่แล้วเนาะทางช้างเผือก มันก็เหมือนกับเป็นจุดจุดจุดของดวงดาว ทีนี้เราก็ลองคิดดูสิว่าเขา present อะไรมาก่อนหน้านี้ ต้นไม้เหรอ ต้นไม้มันจะเป็นแบบ connect กันเป็นดวงดาวเหรอ ไม่สิ lake เหรอ lake มันจะ connect กันเป็นดวงดาวเหรอ สิ่งที่มันสามารถ connect เป็นดวงดาวได้ข้างหน้าก็คือดอกไม้ เบนลองดูนะ เขาเหมือนกับเป็นก้อนเมฆที่มันอยู่บนฟ้าใช่ไหมเวลามองลงมาบนพื้นดินเหมือนเป็นทางช้างเผือกไหม เห็นไหมมันเป็นแบบสีเหลืองๆเต็มพื้นเลยอะนั่นไง ถามว่าแล้วทำไมมันจำเป็นมากหรอที่แบบจะต้องทำภาพแบบนี้ใช่ เขาเรียกว่าเทคนิคครูวินก็คือเป็นการอ่านแบบทด เราต้องรู้ไว้ว่าเราอ่านอะไรไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติเขาบอกว่าแล้วเขาไปเจอสัตว์ตัวหนึ่งใช่ป่ะ สมมติเขาบอกว่าเขาไปเจอสัตว์ตัวหนึ่ง แล้วก็มันมีสี่ขา มันมีไปเจอสัตว์กับมีคนใช่ป่ะ แล้วเขาบอกมันมีสี่ขา you คิดว่าสี่ขานั้นคือคนหรือสัตว์ ก็ต้องเป็นสัตว์ดิถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยการอ่านเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ อ่านอะไรไว้คือเก็บเก็บเก็บ แล้วเวลาที่เขาเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ยเราจะได้เข้าใจ เพราะว่า poem ส่วนใหญ่เราจะทิ้ง เราจะคิดว่าแบบอ่านแล้วก็คือไม่เข้าใจอยู่แล้วทัศนคติแบบอย่างเงี้ยไม่ได้ เนี่ยอะไรก็ตามที่มันแบบต่อไปเป็นดวงดาวได้ ก็แน่นอนก็ต้องเป็น daffodil ถูกป่ะ that shines มันก็คือเป็น metaphor ใช่ไหมเปรียบเทียบ daffodil เป็นอะไร เป็นเหมือนกับ stars ใช่ป่ะ in the Milky Way ต่อนะครับ they stretched อ่ะ they อะไรมีหลายสิ่งอ่ะ ต้นไม้มีอันเดียวใช่ไหม lake มีอันเดียว they ก็ต้องเป็น daffodils ใช่ไหม they stretch โอ้โห เขาบอกว่ามันยืดละเอ่อเขาเรียกว่าฟาร์มของ e daffodil เนี่ยมันก็ยืด stretch in never ending line ตรงนี้เขาใช้ hyperbole ละ Hyperbole เนาะหรือ exaggeration เวอร์อะเออ พี่บอกว่าพี่หิวจะตายอยู่แล้ว เบนว่าพี่ตายจริงไหม แต่พี่ใช้คำว่าหิวจะตายอยู่แล้ว เนี่ยพี่ใช้แบบพี่พูดเวอร์ๆดังนั้นเทคนิคเนี้ยมันสามารถทำได้ มันทำให้เห็นความเยอะไง ใช่ปะเขาบอกว่าโหสุดลูกหูลูกตา เออมันไม่สุดอะคำว่าลูกตาเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะคำว่าดอกไม้มันอาจจะอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่เราไปพูดว่าสุดลูกหูลูกตา เราต้องการอะไรจากคำนี้อะก็คือเราต้องการจะพูดว่ามันเยอะแค่นั้นเองนะครับ along the margin of the bay อ่ะ bay เราก็ต้อง connect ต่อ เขาพูดถึง lake นี่ใช่ไหม lake ก็คือทะเลสาบ แล้ว bay มันแปลว่าชายฝั่งอ่ะ มันแปลว่าขอบอ่ะ เราก็ต้องนึกกลับว่าแบบ อ๋อ มันก็คือมันมีทะเลสาบนะ แล้วมันก็มี daffodil แล้วก็สุดขอบเลยนะ ten thousand saw I at a glance ก็ลองย้อนประโยคดู I saw ten thousand at a glance at a glance ก็คือแบบมองแวบเดียวมี ten thousand นะครับ tossing their heads คือแบบนี้เลย เหมือนดอกไม้ไหมดอกไม้เวลาโดนลมอ่ะ มันก็จะ toss หัวไปมาถูกไหม in sprightly dance ก็คือเหมือนกับมันกำลัง dance อยู่ ใช่ไหมอ่ะก็เป็นภาพเดิมไม่มีอะไร The waves beside them waves ไหนอะเราอยู่ข้างทะเลใช่ไหมทะเลสาบ waves ก็ต้องเป็นของน้ำถูกไหม The waves beside them dance อ่ะคลื่นในทะเลก็เต้นไปด้วย <laughs> เห็นไหมเห็นภาพเนาะ But they outdid the sparkling waves in glee แต่มันก็คือเหมือนกับมัน outdid มันแปลว่าทำได้มากกว่า มันก็แบบเคลื่อนที่แบบมากกว่าใช่ไหม The sparkling waves in glee sparkling waves ก็คืออาจจะเป็น wave ของ daffodils เนาะหรือในทางกลับกันก็คือดอก daffodils มัน waves มากกว่าน้ำในทะเลสาบก็ได้ จริงๆ แล้วเราจะเข้าใจยังไงมันก็ไม่ได้มีผลที่ทำให้เราเข้าใจ poem นี้ผิดนะครับ A poet could not but be gay gay ในที่นี้มันก็คือความสนุกสนานนะครับ คือความสุขนะครับ ก็คือ happy แล้วกัน โอ้โห a poet ก็คือเขานี่เอง มาเดินเจอแบบนี้ปุ๊บ หน้าที่ของ poet คืออะไรก็คือเปลี่ยนภาพ เขาเห็นดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้ เขาเห็นทะเลไม่ใช่ทะเล อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือหน้าที่ของ poet คือเปลี่ยนภาพใช่ไหมทำอะไรให้มันยาก <laughs> In such a jocund company โอ้แปลไม่ออกช่างมัน พี่ไม่แปลด้วย jocund company ก็แบบว่ามันเป็น company แบบไหนอะ company ไม่ได้แปลว่าบริษัทเด้อ company ก็คือเพื่อน มันเหมือนกับว่า เฮ้ย มันก็คล้ายๆกับคำที่เขาขึ้นไว้ตอนแรกที่เขาพูดไว้ชัดเจนเลยว่าเขารู้สึกอะไร lonely ดังนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนเหงาคืออะไร การมีเพื่อน นี่ไง เขาเริ่มรู้สึกว่าเขามีเพื่อน แต่จริงๆแล้วเขามีเพื่อนไหมอะเอาจริงๆ เขาแค่เดินไปเจอใคร เขาเดินไปเจอดอกไม้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าโอ้ยอิ่มเอิบใจจังเลยเขามีเพื่อน มันเป็น irony นิดๆเนาะ irony ก็คือแบบ สมมุติพี่ยกตัวอย่างให้เบนฟังแบบนี้ พี่จะซื้อหวีให้คนหัวล้าน แปลกไหมแปลกเนาะเออ พี่เดินเข้าห้องเบนซ์แล้วห้องเบนซ์รกมากเลย พี่บอกว่า โอ้โห ห้องนี้สะอาดมากเลยอะนั่นแหละเขาเรียกว่า irony ก็คือการ แต่จุดมุ่งหมายของ irony ก็คือสร้างความสนุกตลกขบขันนะครับ สร้างความแบบ เอออารมณ์ประมาณนั้น จริง ๆ แล้วเขาเหมือนกับจะมีเพื่อน แต่จริง ๆ แล้วเขาไม่มีเพื่อนอยู่ดีใช่ไหม I gaze and gaze เขาใช้ repetition นะครับ เขาก็มองไปเรื่อยๆ repetition อ่ะจดไว้ก่อน But little thought การมองกับการคิดเหมือนกันไหมเบนการมองต้องคิดไหม การคิด เอ่อ ถ้าเกิดสมมติเราคิดเราจะเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไหม เข้าใจปะเคยเห็นคนเหม่อไหม เวลาเหม่อแบบมองเบนแบบเนี้ย พี่อยู่กับตัวเองหรืออยู่กับเบนก็พี่ก็อยู่กับตัวเองเวลาที่พี่เหม่อถูกปะเห็นไหมมันใช้ concept แบบนี้แหละ เวลาที่ gaze จริงๆแล้ว gaze ก็คือการมองระยะเวลานานใช่ไหมมันก็อาจจะคิดเหมือนกัน แต่เราก็ต้องเข้าใจใน moment นั้นนะว่าแบบถ้าเผื่อสมมติเราจ้องอะไรมากๆ แล้วเราไม่ได้มองสิ่งนั้นจริงๆเขาเรียกว่าเหม่อ เราอาจจะใช้ความคิดของตัวเองอยู่ What wealth the show to me had brought เขาคิดว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยเขาใช้คำว่า wealth เลยนะ ซึ่ง wealthy มันแปลว่าคนรวย เขาคิดว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้านี้มีค่าหรือไม่มีค่า มีค่าเนาะ เพราะเขาใช้คำว่า wealth ถามว่าทำไมพี่รู้ล่ะ พี่ต้องตีความขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่สิ ก็เขาใช้คำนี้มา <laughs> เข้าใจยัง ในโลกของความหมายเนี่ย ถามว่าเรารู้ไหมว่าเขาจะหมายความว่าอะไรจริง ๆ แล้ว เราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไร ใช่ไหม อย่างเช่น เบนซ์เอามือเท้าคางแบบเนี้ย ในหัวของพี่ก็มีแค่แบบ ไม่น่าจะดีว่ะเบนซ์เบนซ์ต้องรู้สึกแย่ แต่ถามว่าพี่รู้ไหมว่าเบนซ์รู้สึกอะไรจริง ๆ ไม่รู้ เข้าใจปะเบนซ์อาจจะทำของหาย แต่ท่าเนี้ยเบนซ์อาจจะเศร้า ก็ท่านี้ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราในฐานะคนอ่านไม่มีทางรู้หรอกว่าคนเขียนเขาเขียนอะไร เราทำได้ดีที่สุดก็คือ เราใช้ประสบการณ์ตัวเอง ว่าเราเคยนั่งแบบนี้ไหม แล้วเราก็อธิบายจากตัวเองนั่นแหละว่าแบบเออ ก็ไม่น่าจะดี เข้าใจวิธีการทำความหมายเนาะเออ for oft ก็คือมันเป็นวิธีการน่าจะใช้แบบ often นั่นแหละ ไม่สนใจก็ often ก็ได้ When on my couch I lie ก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่เขานอนบนนอนบนโซฟาใช่ไหม uh, in vacant or in pensive mood ก็คือจะมีอะไรทำหรือว่านอนคิดไปเรื่อย ๆ ก็ดี They flash upon that inward eye. They คือ daffodils เวลาที่เรานอนอยู่บนนั้นนะแล้วเราก็แบบเราจะนึกถึง daffodils แสดงว่า moment ที่เขาเจอ daffodil เป็น moment ที่สำคัญไหม มันทำให้เขาแบบ เฮ้ย หายเหงาอะ Which is a bliss of solitude โอ้โห แบบโคตรเศร้า คำว่า bliss of solitude มันคือความสุขของการอยู่คนเดียว มันดูแบบตลกเนาะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเช็คเทคนิคที่ชื่อว่า juxtaposition เพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกของคำสองคำที่มันมีความตรงข้ามกัน bliss คือความสุข สุขก็คือคนจะยิ้มใช่ไหม แต่ solitude แปลว่าการอยู่คนเดียว ความเหงาหงอย เข้าใจไหม มันเหมือนกับว่าพี่บอกเบนว่าแบบ a treasure of death ขุมทรัพย์แห่งความตาย เบนจะยิ้มหรือ <laughs> หรือเบนจะไม่ยิ้ม คือมันแบบงงอะว่าแบบจะให้เรารู้สึกยังไงใช่ไหมประมาณนั้นแหละ สรุปแล้ว poet เขารู้สึกยังไงอะมีความสุขหรือไม่มีความสุขใช่ไหม And then my heart will with pleasure fills um, and dances with the daffodils เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความสุขนะ เขาบอกว่าเขามีความสุข แต่เวลาลึกๆแล้วเนี่ยมันเป็นความสุขที่เหมือนกับสร้างได้ด้วยตัวเอง มันไม่มีใครคนอื่นอยู่ใน poem นี้เลย ความสุขที่เกิดจากการนึกถึงภาพเก่าๆ มันก็คือสำหรับพี่นะสำหรับครูวินมันก็คือความทุกข์แบบหนึ่ง มันเหมือนกับว่าแหล่งพลังงานของความสุขมันอยู่ที่ภาพภาพหนึ่งซึ่งแบบผ่านมานานแล้วอะแล้วเราก็คอยนึกถึงภาพนี้ซ้ำไปซ้ำมาเคยเป็นไหมเคยเป็นไหมแบบภาพแห่งความทรงจำอะแต่มันไม่ใช่เป็นรูปภาพนะ เรานึกถึง moment นั้นตลอดเลยอะนึกถึง moment นั้นแล้วเราก็ยอชอบย้อนกลับไปที่ moment นั้น แสดงว่าเวลาที่เราย้อนกลับไปที่ moment แห่งความสุข ตอนนี้มันอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ เห็นไหมถ้าเผื่อสมมติเราคุยเรื่อง poem กันเนี่ย เราจะชวนคุยกันได้เยอะมากเลยว่าจริงๆแล้ว poet เขาต้องการอะไร และนั่นก็คือความหมายของ poem ที่ชื่อว่า I wandered lonely as a clown ถามว่าแล้วเราจะตอบข้อสอบยังไง มันต้องดูก่อนว่าคำถามเขาถามอะไร แต่ถามว่าเราเข้าใจ poem นี้ไหมโอ้ยให้ไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถามว่าไม่กลัวผิดเหรอ ไม่กลัว เพราะว่าคนแต่งตายไปแล้ว <laughs> เราจะรู้จริงๆไหมว่าเขาหมายความว่าอะไร ไม่รู้ คนที่เขาออกแบบ analysis ก็ตีความตามที่เขาคิดทั้งนั้นเลย ดังนั้นวันนี้session ของการ crack poem อยากทำให้ทุกคนรู้สึกถึงประโยชน์ รู้สึกถึงความสนุกของการการตีความนะครับในโลกของความหมาย เพราะว่าโลกเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความหมายเยอะแยะมากมาย ถ้า ถ้าเรายังเป็นมนุษย์อยู่เนาะเราก็ต้องรู้จักวิธีการสื่อสารความหมายนั้นออกไป ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขความเศร้าทุกคนมีวิธีการแสดงออกหมด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ